สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะคะวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะทุกคน เอาชีวิตรอดแบบว่า ฟาร์มของฮะ อันนี้จะเป็น ฟาร์มของ
อืม
ซอมบี้ครับพ่อ เฮ้ยอันนี้ อันนี้อย่าไปสู้กับมันอย่าไปสู้กับมันโหดนะ หนีฮะหนีหนีหนีทุกคนเราหนีก่อน เดี๋ยวเราไปหาที่ฟาร์มเอาพ่อหาย ทุกคนพ่อผมหาย ฮึบ ฮึบฮึบ
แล้วแล้ว
แป๊บนึง
ไปแล้วช่าง
เฮ้ย
ไง
แย่ ทุกคนผมตุยแล้ว
นี่พ่อจะสอนเป็นไอ้ฟอร์ม จะพาไปหาอะไรกินในป่า
ขี้แกะกัดอือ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  ได้ขนแกะละ ระวังนะ skeleton ยิงตามมา หาที่อยู่กัน
เอาเปิดโทรมา
นี่ไงเบอร์รี่
หมูตัวอะไรที่ต้นน่ะ
จิ้งจอก
กินได้เปล่า
กินได้แล้วที่ไหนนี่ไงเบอร์รี่
หาเก็บตั้งนานแล้วถึง
ไปไหนไม่ได้เบอร์รี่มันตั้งยี่สิบสามอันจะแบ่งให้หยุดอยู่นิ่งๆพ่อ
หมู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  ไก่หมู
มาเอาเบอร์รี่
พวกหมูหมูกินหมู
เอาเบอร์รี่
หมู
มานี่ก่อน มานี่เอาเบอร์รี่ก่อนครับเอาเบอร์รี่ก่อน ไม่เห็นข้างหลัง เดี๋ยว ไปทุกคนเราหาที่อยู่กัน
แล้วอ่ะสลีปเบอร์รี่
เก็บแล้วก็ กดค้างที่หน้าจอเพื่อกินฮะ ไม่ได้เห็นอือโยนทิ้ง
อ้าวเดี๋ยวทานกินต้องหมกต้องกินให้หมดไหม
ไม่กินทีละนิดทีละหน่อยหิวค่อยกิน เอาเดี๋ยวมันก็หมดก่อนนะฮะ ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะทุกคนเบอร์รี่
อ่าเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
เอาท
เนี่ยเวุลา
กคนพ่อเราหาย ทุกคนพ่อเราหาย
มาดู อย่างนี้
เห็นชื่อพี่ไหม
เดี๋ยวนะ อ๋อดูชื่อกันใช่ไหม
ใช่ฮะดูชื่อเพื่อตามหา ทุกคนข้างหน้าเราเจอฟักทอง อุ้ยแกอีกตัวหนึงอืออือ อึบอึบ อึบ
เปิดไทยใช่ไหม
แกะตามป่าเราต้อง อุ้ยตกใจ
ก็เขากินต้นไม้เฉย หาพึ่งกิน
เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปซื้อไม้มาอาบกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
มาทุกคนกดตีตี ฮึบ
พ่อด้วยนี่ไม่ใช่สูงลูก
ไปไหนฮะมานี่ฮะ
ครับ
จริงๆหูฟังก็ได้นะฮะหูฟัง ได้เหมือนกันนะพ่อคือเปล่า
ต้องหาก็คือรออยู่ห่างสีอะไรจะมี ไม่อาจไม่มี
อ่ะแล้วค่ะ
ไปไปไปขึ้นภูเขา
ทุกคน ทำไมเราไม่ตัดไม้ล่ะ
ทำอะไร
อันดับแรกเราต้องเอ้ยทุกคนหมู่บ้านทุกคนหมู่บ้าน หมู่บ้าน ทุกคนผมเจอหมู่บ้าน
ว่าจะคือสุขีดูว่ารีวิว
ไปไหนฮะเอาหาย
รีวิวดูวิว
ตามชื่อมาก่อน อันดับตัดไม้เหรอไม่งั้น
พาหลง
<laughs> สมจริงมาก เห็นผมแล้วบอกนะตาม ตามผมหน่อยปีนต้นไม้ ปีนได้ มาเร็วมาเร็วผมเจอหมู่บ้านหมู่บ้านจะช่วยให้เราปลอดภัยฮะ
มา
ทุกคนเพราะว่าเราหาเราไม่เจอแล้วล่าสุด
นี่
เอาชื่อหายแล้วเอาแล้วเดี๋ยว เห็นละเห็นละ ข้างหลัง ไปไหน กลับมา เห็นชื่อยัง เห็นแล้วสิมันต้องเห็นแล้วสิทุก ทำไมพ่อไม่เห็นชื่อเราแต่เราเห็นชื่อพ่อแล้ววะ
เป็น
ข้างหลัง
โอเค ไปช้าๆดิไม่ทำ
วิ่งสิ
ออกไม่ได้
<laughs>
เอ้า
เอาหาย
ไปไป
อ้าวทำไมพ่อตาย ขอโทษ
อ่ะ
เดี๋ยวไปรับก่อน
เวสพาวเกมเกมเมนู
เดี๋ยวไปรับก่อน respawn โอ้โหเกือบไม่รอดเหมือนกัน ทุกคนแล้วผมจะขึ้นยังไงอะ ขอโทษนึกว่าก็ไม่บอกแล้วกินอาหารด้วยนะ
จริงๆแหม่
คลิกกินคลิกก็กิน
กินตัวไหนไหน
ตอนเราใกล้ตุย คือ
นี่มีกด
แป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
รถ
คนละเผยคิวพ่อ
ที่ไหนพลังชีวิต นี่วิวสวย
ตรงหัวใจอ่ะพ่ออยู่ไหนวะ
ก็ตรงไหนวิวที่สวยที่เขา
พ่อ ชายหาดอีกแล้วโอ้โหไกลมาก ตรงไหนวะนะจำไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยแถวนี้
เยี่ยม
เห็นชายหาดแล้วแต่ไม่เห็นพ่อ บนไหนนะ บนพ่อหาย พ่อหาย ผม teleport หาพ่อไม่เป็นอ่ะ พิมพ์คำสั่งเหรอ
ไม่มีเต่าด้วยว่ะขี่หลังเต่า
พิมพ์คำสั่งอ่าผมพิมพ์คำสั่ง
เอ้ยขี่หลังเต่าได้ด้วย อยู่ให้ต่อหน้าไม่มี
ไม่ไปกด E สิ เออ
ปล่อยพ่อ
เอาของขึ้น เดี๋ยวแบ่งกันอย่าเพิ่งอะ ของ มีแค่นั้นแหละในตัวบอก
กินได้เปล่า
กินได้ตามมา
ครับครับครับ
เดี๋ยวขุดเบอร์รี่กัน อือ ตามมา
ก็เดินไป
งำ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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินดีหลอดอาหารยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ หาย ถ้าจะไม่ผิดทางนี้นะ
ไม่ได้
เดี๋ยวมันต้องวิ่งขึ้นไป เพราะตอนนี้เราลงจากหมู่บ้านละ part นี้สำรวจอย่างเดียวนะ เจอเดี๋ยวผมหาหมู่บ้านเดินไม่เจอเอ้ยทางนี้เอ้า
อยู่บ้าน
หาย คนมาผมติด ติดนั่น ทางนี้ บนต้นไม้ไง
ฉัน อยู่บ้าน
ทำมา เรียกตั้งนานละ ทางนี้เอ้ยนี่ไง ไหนวะ ไหนต้นไม้ไหนหมู่บ้านวะ นั่นยังเห็นอยู่เลย เห็นแล้ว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 ตามมาตามมา
อืม
บอกให้ตามมา
ไม่ได้ที่ไหน
เห็นไหมเนี่ย
ไม่มีแผนที่
อุ้ย ขึ้นได้ไงวะทุกคนผมขึ้นได้ไงวะ กันสองบล็อกเลยนะผมขึ้นได้ไงวะ
นี้ใช่ไหม
ใช่เออจะตายแล้วอย่าตีนะ
แม่น้ำไม่เป็นที่แม่น้ำไม่ใหญ่
มันน้ำแข็ง นี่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  เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เอาหมูไปกินได้ไหม
หมู่บ้าน หมูหันเลยเหรอ อะไรอ่ะ ขึ้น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 ผมหาปล้นของ
ต้องขันไม่สร้างบ้าน
อันนี้เรามาหาทรัพยากรครับ
ไม่แต่งงานกันขอถึงเป็นบ้านจริง
อะไร ได้ไม่ได้
บ้านเขาไม่มี
ตีหมู ขอโทษนะฮะ
เหมือน
คือ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่า
เหมือนสิ่ง
อย่าตี อย่าตีมันนะ มานี่ <laughs> พยายามตีแต่ตีไม่ได้อะ
นี่แบบนี้
อุ้ย
นี่ดีได้เปล่า เพราะว่า คนที่คน
ออกแล้วออกมาแล้ว <laughs> โอ้โหประตูสามชั้น นอนก่อนนอนก่อนยังไม่เช้ายังไม่กลางคืนหรอ
อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะอยาอยาอยาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เอาพอหายทุกคน
ยิงถอด
จะบ้าเหรอตัวเองเหยียบเบอร์รี่ก็เจ็บดิ
แบบดิน กินเนี่ย
เออ
กินเลยนี่
เออเจ็บเขากดค้างไม่ได้กดรัว กดค้างสิพ่อ กดรัวมันก็ไม่ใช่ดิ กดเล็ม
โตเมื่อไหร่ ใจจะลดโตไม่ใช่เพิ่มเมื่อไหร่
ไม่รู้อ่ะนอนก่อน
ดีละพออินฟินิต นี่อย่างเงี้ยคือคือสตรีทูดาวหมายถึงไหนนายไปนอนไหนนะ
เดี๋ยว
เอาหนีออกมาที่หายแล้วสีดำ
รู้จักเลยเหรอ
ๆมีพวกตัวสี
เออเกือบ อ่าทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน ตกใจ นึกว่าซอมบี้ อุ้ย ไอ้กะ พ่อไปไหน ว้ายนอนในบ้านหลังนี้แล้วกันเข้าผิดด้านมันก็นอนไม่ได้สิ เข้าหน้าเข้าทางประตูดี
เอา เอา
ๆนอนเลยตีอ่ะ
ตัวนี้มันขวางทางไว้ที่บ้านเหรอ
เอา
เ
อู้ <laughs> วิลเลจเจอร์นะด้วย
เกิดที่เคยเจอ จะไปยังไงตรงนี้ครับ
นี่ไงมาแล้วไง
มีก็มัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปดิกลับมา โอ้ซอมบี้อยู่ข้างหลังอึ๊บบือ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน อย่าตี จะแตกแล้ว เนี่ย โอ้โหดูหัวใจดิ อาหารเหรอ
มีก็
ต้องเผาอ่ะ
กินหมูซ้อนหม้อได้ไหม
อย่าเพิ่งเช้าก่อน หนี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  แอะ ดีนะ save ไปแล้วอะ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้มันต้องวิ่ง
คลิป creeper ทำไม golem ไม่ปกป้อง
ว้าว นี้นี้
ไอตัวผีดำๆตัวสูงๆห้ามมองหน้านะ อ้าวแล้วของพี่อยู่ไหนอะ พ่อ พ่อเก็บของพี่ไปหมดเหรออ๋อไม่ใช่พี่ตาย
อ้าว ไอ้คนเรียนมันก็ขึ้นมาใน ผมมันแข็งได้ด้วยใช่ไหม
มันก็ตีพ่อเหรอ
ใช่
มันมันตีพ่อปะ ชิบหายอะ เผื่อเผื่อตีหน้าเผื่อมองหน้า Enderman
ตอนนั้นเขาไม่ได้อีก ไม่เข้าไปก็ได้
เปิดประตูสิ อุ้ยพ่อเร็วๆมาเร็วๆเออ <laughs>
เป็นยังไงประตูเอามือไปกด แล้วจะติดยังไง เอาไม่
คลิก
ทำไมน่ะ
พี่ขังซอมบี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้ามาแป๊บนึง
เดี๋ยวเป็นแป๊บ นอนกัน ไม่
เออ พี่กับซอมบี้ใครจะตุยก่อนกัน แอะ แอะนอนก่อนได้ไหมพ่อนอนยัง พี่นอนไม่ได้เพราะมี ไอตัวเนี้ยหลายครั้งแล้วนะ เมื่อไหร่มันจะตายเออ พี่เสีย อุ้ย เผลอมองหน้า Enderman ซะด้วย อุ้ย
เพราะมันฝังดูดิ
ปิดไม่ได้ ทำไมกูลืมตายอ่ะ อุ้ยขอโทษกดผิด <laughs>
มสามหรือสองเลย
อะไร อาหารไหม เดี๋ยวเผาก่อน อย่าเปิด อย่า เปิดทำไม <laughs> ว่าระเบิดทำไม <laughs> ผมตีซอมบี้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้ก่อนโอ้ยอันนี้โหด อันนี้โหด อันนี้โหด เดี๋ยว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 ไปได้ <laughs>
อ้าว
บอกว่ามันไม่สบาย
เลย
ทำไมมันไม่แพ้ทุกคนนะตุยสักที โอ้ ก็จะจ้า
ชีวิตมันลำบากแต่
เออ ผมเพิ่มอยู่อีกจังหวะเลยเออเออเจ็บเจ็บ ผมเอง
เอาเถอะ
นะทุกคนเราทนไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตปรับเช้านะ
ตอบได้ด้วยเหรอ
ปรับได้แต่ผมก็ไม่ปรับ
ทานที่ไหน
นานอยู่ มาทุกคนเราจะ set spawn point ตรงนี้นะฮะพ่อเราจะได้ไม่ไปเกิดไกล มาออกได้ละ ขึ้นไม่ได้
อ่ามีสู้ไม่ได้ได้ไง วิ่งหนี
เออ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 
พวกเราอ่ะ
ฮะ
รู้เลย
กลัวอะไรมันไม่ได้กลัวมันไล่
ก็เป็นระวังจริงเนี่ย
อันนี้กลางวันแต่ว่าสัตว์ มันอยู่ได้ไง เดี๋ยวรีบๆขึ้นมานะ
ออกตัวยาวๆมาละ
สูงๆอะนะ เขาเรียก Enderman พี่พ่อหาทางขึ้นมาให้ได้
ที่ตรงไหน
ขุดดินขึ้นมาจากให้มันอยู่ข้างบนน่ะข้างบนปลอดภัย เฮ้ยกล่อง โอ้ขนมปังไอ้ที่เหลือไม่เอาอะ <laughs> เดี๋ยว ทุกคนผมไปรับพ่อผมกัน ฮึบฮึบ
พ่อเป็นก่อน
พ่ออยู่ไหน
ไปก็ทำเราไม่ได้
พ่อหายทุกคน
นี่มีของ
เกาะไหนวะ
ที่
อยู่ไหนอะทุกคน
ที่นี้
พ่อผมอยู่ไหนวะ จริงๆมันคลิกขวากดแค่เบอร์รี่ก็ได้ ไหนอะทุกคนพ่อผมผมยังไม่เห็นพ่อผมเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย
ว่าจะเปลี่ยนตั้งหนึ่ง
ไม่รู้สิ
งง เอ้า ตอนชีว่า
พ่อตีฉัน พ่อตีผม
ข้อสอบไม่แต่งมัน
เดี๋ยวได้ได้อย่าเพิ่งต่อทางต่อทางขึ้นให้อยู่ ขึ้นไปขุดขึ้นไป ขุดขึ้นไปสิ เรียกตีอันนี้ก็เรียกตี กดคลิกกดค้างสิอย่ากดตึกตึกตึก ข้างหลังขึ้นมา เดี๋ยวไปหาของก่อนเมื่อกี้ตุย หาของก่อนเมื่อกี้ตุย ตุยเพราะเบอร์รี่ เบอร์รี่ทำเอาแพ้เลย
คือมันเดี๋ยวนี้ตู้ได้ไหม
เหลืองๆไหนวะ
วิ่งเจที่หน้าเลย
พ่ออยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
ก็ ไป
ฮะ
มีแมวด้วย แมวขนมแมวเดี๋ยวจะมัน
ทุกคนพ่อหายพ่อหาย ไหนวะ แมว ผมหาที่เผาอาหารก่อนดีกว่าทุกคน
ถึงควันแล้ว ไหนนั่น
อยู่นี่ อันนี้คนแลกของได้
นี่นี่ นี่นี่นี่ชิตา
โห เรียกก็ตาเลยเหรอ พ่อน่าจะแก่กว่าเขาอีกนะ
ไหนเนี่ย
ไม่รู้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 ไม่ชี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ กล่องไม่ต้องสนใจเพราะผมเก็บแล้วฮะ ทุกคนนี่คือหมู่บ้านไม่ดีเท่าไหร่นะฮะหมู่บ้านแบบไม่ค่อยมีของให้เลย โอ้ ดีอยู่ดีอยู่ทีเนี้ยขนมปัง อิ่มเลย
ไม่มี
ฮะ เก็บมาแล้ว มันยังไม่มืด ไม่ เอ้าทำไมบ้านหลังนี้ไม่มีทางเข้า บ้านเนี้ยเปิดแล้วก็เปิดเปิดไว้หน่อยนะ จะได้ไม่ต้องเข้าไปซ้ำอีก
แกะนี่
สวัสดี ฝึกแม่ง
อืมตัวคนบ้าน
ทุกคนเราไปหาเราไปหาโต๊ะ เราไปหาเตาเผา นี่เตาเผาผมจำได้ละบ้านหลังแรกเลยนี่ ไม่มีทานนะทุกคน ผมคิดอะไรออกผมต้องการเอาไม้เผา
เอามาดูไอ้ผีตัวนี้มันทำร้ายคน มีที่อะไรเป็น
ผีอะไร
เนี่ยตัวข้อขาวเนี่ย
ไหนวะ
อย่างนี้เลย
พ่ออยู่ไหนอะทุกคนพ่อผมหาย
มันได้ที่ไหน
ไหนวะ
นี่อันนี้คือว่าเดี๋ยว
มันไม่ใช่ผีอันนี้มันโกเลม คนดี
นี่ไง
เออ กันมันมาให้หน่อยดิ
นี่เหรอ
ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนะ เอา ล่อมันมาให้หน่อย
นี่นี่ เฮ้ยนี่นี่ นี่
แป๊บนึง ขุดไม้ก่อน ปล้นไม้ ทุกคนผมปล้นไม้
นี่ที่ หน้าแปลกประหลาดเลย นี่จริง
อย่าตีมันตี
แม่ตีให้เดียวพลังงานหายหมดเกิดขึ้นไง
ก็บอกว่าอย่าตี
นี่ตีนี่ กินยาทำงานทำงาน
เขาก็จะถามว่าใครยายเอง เอ้าโกเลมหาย ปึ๊บปึ๊บ โกเลมผมต้องขอโทษด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีหรอกเงินมีแต่ไม้มีแต่เหล็ก พ่อพ่อ มีอะไรจะให้ ดาบได้ให้ดาบไปแล้วน่ะ อย่าแย่งไม้สิ ดาบเอาไว้ตี เออเพิ่น ฮะ
ผ้าแขน
ลองได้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 
กาย
ตีทีเดียวตุยเลยเหรอ
ชื่ออะไรฉัน
เขาประท้วงอะไรกัน เขาประท้วงเราเพราะว่าเราคิวโกเลมหรือเปล่า เออเออเออ นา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 อีโออี จุบ พอเราได้อาหารอย่างนี้แหละ ข้าจะเป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านนี้
ไปที่เขาเข้าวัน
เฮ้ยลั่นเลยทุกคน เออเออ อย่า อย่าไปใกล้มันนะ
ไม่ไม่
ถ้ามันเข้าอย่างนี้มันอื้อ เฮ้ยแก แบะ แบะ ทำไมแกะตีทีเดียวตุยเลย เอาเนื้อ ไปย่างกันพ่อไปย่างไปย่าง มาเร็วมาย่าง เกือบ ชึบ ผมขออนุญาตทุบเบอร์รี่ ยังไม่สุกเลย
ไม่ยัง
ยังไม่สุก
มันต้องย่างหรือเปล่า
ใช่นี่ต้องย่างตรงนี้รอก่อนรอก่อนกดกดเลยโยนมาโยนมาโยนมา เราจะปิดจบด้วยกันเออ กดค้างที่รูปไก่ เออ นี่ไง มาพ่อเต็มกัน มา มาทุกคนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ